นวันที่27พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่27วันที่ข้าพเจ้านายพิเศษสบายจิตถวายเซนทรัลสายาพระสูตรพระปริตและนรร้ำตารถวายเป็นพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแห่งครูบาอาจารย์าหลายขอทูลเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลื่อนใจมีสมาธิจุดจดในคราบพิชชาและบุตรทวดจะตัวนั้นเชอ ขนบทกลาวพระรัตนตรัอรหังสมมาสัมุทโะกวาตังขานตังคือาเทมิสวาาโตะพทตาธรรมโธธรรมังธมสุปฏิปันโนพโตสาวาตั้งโตังมามิบทที่สองบทบูชาพระภพดิพินารอรหังสมมาสมุทโสเจริญปณิพุทโธุนิหิสละมาโนธานิปรีหิตติสติยาวชีวังหังทางธรมังตังคังสารังคาโตปุชมิตังปยังธรรมเจรามิโสธินาบทที่สบทสวดจุนมเทวดา สมันตาจะกว่าวตุ reiterate. ทุกละกจันตุเทวตาทศกามมุนิรัติทศนันทุทกามุขทางทศเขก็ม่จะลุกปคิดดีศการเทวจันทริกวไม่เนติเปรตเทวคืม่จะลุกขนเณรเข้าวัตุไม่เข็ตกุมารยันตุเทวสาราพระพิสมัยจะขาคันตพนาข้าติสันตาสันติกิจมุนิวัติังสัตวบุเมศนันทุธรรมธรรมะสวรรค์สโลยมันันตาธรรมะสวรรค์สโลยมันันตาธรรมะสวรรค์โลยัมันหันตา บทท,ที่สี่บทสวดปุพภะพาคณมกานโมรัสสะว่าตัวลาตูสมาลังคุสะนโมรัสสะาะว่าตัวลาตูสมาลังคุสะนโมรัสสะาะว่าตัวลาตูสมาังคุสะบทที่ห้าบทสวดไตรสณาคานะปะทะพุทธังสรนางกชามิธรรมังสนณังกชามิทังฆังสรนางกชามิตุติยมปีพุทธังสรนางกชามิตุติยมปีธรรมังสนนางกามิตุติยมปีสังฆังสนณางกชามิตติยมปีพุทธังสรนางกชามิตติยมปีธรรมังสรนางกชามิตติยมปีสังฆังสรนางกามิ บทที่หกบทสวดสัจจิิรยาคถานาถิเมสรนังอัญงปุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัฒนะสุทิมหนตุสัปปทานาถิเมสรนังอัญยังธมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัจนะสุทิมหนตุสัปปทานาถิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัจนะสุทิมหนตุสัปปทาบทที่เจ็ดบทสวดตีรตนะปนามคคตาุทธังนาเมรัตนะพุตตะสรีละจิตตัง ธรรมังนเมรัตนพุตะสิวิสุทธิสาลังสังขังลเมรัตนพุตะสุสีรัติติเอตังมะเมติรัตนังรันตนตยมะมหังสมมาสมุสอดิตตุปุตุวิเศษสยสะสปูตังอัญโยยายุตตะภุณโยคะ,ะวสะวัตังอสุมิตยมอิปิตเทวยะทิะาทาตทันเทเอกังวินาตติตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจเจเรจะปปตุพุตัง พีรายาวิสยังอติทุตสัตถังวิญญูหิปติตะชะเนหิวิชัญญะลูปังโกรกัมหิเกหิจิกะทานจุปะลภนิยังเกสันิสุทุิทธิตังกุณกายตายะนามิหิอวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัส,สตังมณสิสุทธปปะสาทัตขนังปุญญติการะสัมมะสมุตตมะคุณะภูมัง ทุกขาปมุดจะนะมุขะสลันังขตานังปูชารักเหสุปรมังอภิปูชานยยังนิพพานะสติกิริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิริสัมมะรัสุทนะสิทธิยาจะสาทุกิอัตภุสลีหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสลันังขมาเนยะเมวะตัสมาหิตังติระตังสลันังคาตามหะ รัทินที่วังคณะเน,นสุรมัตสมานาภูเชมะจาปิสสะกังสุปัสสันจนิตตังตถานุป,ปริจติยาสถารละตาจะปุญเยนตตถาสุกกะเตนะสุขีภเวมิมุเตเชนะตัสจากสถาปิสวัตดีของตุโยเจทะธรรมวิณยมหิปมาณปูตโโลกุตลาพิสมะโยนิยโตสุโคชังตโสปนิสยะ จายาอิยัมปิโมตุวัตุตตเยปะริอิโตสุปัสสาทะกาโลบทที่แปดนามกาลสิติคาถาโยจัคคูมาโมหะมะลาปะกัตโธสามังวะพุโตสุกตวิมุตโตมาัสสะภาษาวินิโมจายันโตมาัสสะภาษาวินิโมจายันโตวาสเปสิเขมังเถระธนะตังวิเนยังพุทธังวัลังตังสิลาสานามิสุโอกัสสะ นาทันจะวินาจะทากันจะตันฑตจะซาติยะสิทธิหอนตุสัพพันตะายาจะวินาเสมนตุธรรมโมจะทโชโยวิยะสัสสัตุสัทเธสิโลกัสะวิสุธิมาครั้งนิยานิโคธรรมะทัลสัตทาลิสตาวะโมสันติกะโรสุจิโนธรรมังวลันตังศิลสานามิโมหะปะทานังทารังอุปัสสันตทาหังตันฑ์จะซาติยะสิทธิหอนตุสัพพันตะายาจะวินาเสมนตุสัทธามัชเสนา สุขตาโนโคโยโสกัสสปะภูปะกิเรสเทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะกสวาคาตะธรรมังวิชิตังสโลติสังขังวรันตังสีลาสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีรัติทิงสันติเจซาเตเยสิติหอนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุมุทิกาบทส่วนนโมกาอะกะกะลานโมอนหโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมหิสโน มะโมอุตตะมะทับมัมสะสวาคาตเสวะเตติทะนมโมมหาสังคัสสปิวิสุทธิสีละทิฐิโนนมโมโอมาตายาลัตตาสะัตตานตายาสะสาธุการนมโมโอมากะตีตัสสะตสสะวะัตถุตยาสะปินมโมกลัลปะพาเวนะวิคัจันตุอุบัตวาะนโมกะลานุภาเวนะสุวัติมณตุสปทานนโมกะลัสสะเทเชนะวิชิมหิโมมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสุดเรื่อวมรเมสุตัต่งอิการสมัยอย่างพระกวารสเกสุวิหารติกะปิโรตุมิงมหาวันในมหาตาทิ่คือต้องเคนะสัติงบัจจามิหิพิภูสัตเตหิสัพเพเหวะอัลลัฮเตหิตาสัตติ๊งจ้โลกธาตุหิเทวตายุพยัญชนะสติ๊ิบัจจามุนติพภกวันตังธัตนายะพิภูสัตติ๊จ่าอาตโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัาสังคเสยังโคพระกวารสเกสุวิหารติกะปิโรตุมิงมหาวันในมหาตาที่คือต้อง सथिंग मत आमते ही भी कुछ आते ही तो भी वो ही रसा ही चलोगा था ते ही थे बताये भी ये रसा नहीं पता हूँ ते पकवान तं या भी कुछ संकट या यंग नाम यंग पी ये ना पकवान ते नो वसंग का मैया मैं उपलब्ध कर मित्र वापस वो तो सनी के बच्चे का था था सही नाम पलवा पु सो समिचितं तंगवाव था हंग पसाल या पसाली तंगवाव हंग समिति या एवा अंतरा हिताफा वा तोपुता ला पुरा तोपतो लहंग เรโตาเทวตานตังอภิวาทวะเอกตังอธสุเอกตังิตะโคเอกเทวตาตสันติเกอมังังอภสมหาสมยโยปวันนสมิงเทวกายสมตาคาตมหะอิมังธรรมะสมัญญาิกาเยวอปราชิตัตโอปราชวตากตุสันติเกอมังังอภสตุตลาภิโสมะังสุิตังอตโนุุามังสุสัิวิตนิังตวะอินทะเลยิลวตต ทีลังคีตวาปริีคังอินทะทีลังโอหังจามะเมชาเตจันติสุทาวิมลาจักขุมาสุตันตาสุสุนักติอัพโอปลาเทวตาภโกตโสติเกอีมังคันลังกัสสีเยกิจิบุทังสัลลังกัตาเสนาเตขมิสันติอภัยยภูมิปะหายะมนุสังเทหังไศยะกายผลิปุเลนสติติเตดขบคบว่าพิภูมันเตเสียภูเยนะภิโกเวทัสสุลกัสาตุสุเทวตาสันนิปติตามุติตระหะกตังทัศนายยะพิโคสังคัญใจเยปิเตภิโกเวหิสุมอติตมะทานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธา เทวตาสนิปติตาเแห่งสงเสริญปิมาอยากเอตระหิเอปิเตคิกขวเภาผวิสติอนาคตมัทนาอาันโตสัมมาสัมุทาเตสัมปิปภวัตนังอิปัลมาลายวาเอตเทวตาสนิปติตายผวิสติสยเสปิมาอยากเอตระหิเยปิจิกีสามิภิกขวเภเทวกายานังนามานิติเตจีสามิภิกขวเภาเทวกายานังนามานิตังนามานิเจสิสามิภิกขวเภเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาตุกังมารสิโลุะภาสิตสามิติเอวันพันติเอโคเทปิโคโพโตปวัจโจสุงพระควาเอตัสภาวา का स स सहवना loसा samन को pertamaनासा नाला pinने सता ससनं तेसंपत्तौ लोहु यनं अम्लुसाना ससनं अपेके सतामसा कोंसा सांस अथा सतलिं सतं एके सांस नं अम्लुसाना तथा समसंसों अपेके नतामसा कोंधी सांसफापुथा अभूचल जसफां अभिजिजा वासितवानं तकुमदा तोमदाजी सतासाव केसदनीरा चित्रवकाय अपेकताते विजना रापिको ये वों हम की तेजिता में क्या नहीं अनु จะสหัสหมวตจะขานันตตัวนนโนิมัชุติมันตนัมตัวตถิโนมธมนาภิกมุิกุณังสมติมนั้งสตาคิลาติสหัสยาขานันตวนิโนิติมันโตชุติมันตนัมตัวติโนมธมนาภิกมุภิกุณังสมติมนนังอิเจเตโลสัสมจะขานันตวนนี้โนิติมันตชุติมันตวนัมตัวเตถิโนมธมนาภิกมงิกนังสัมปติมันนัมวสามิตาัิา รัามีเวทสนามพิโยงังสตัสสสังเจขาสุรุปัสสติภูมิโลละกะฮิโกโซปะคาสัมมติมวนังปุทธิมันจะติสังทัตที่สังราชทัตตะละโทตัพสันสติกันทัพั่านังอธิบดีมหาราชิสถิตโอปุตตปิตัสสาวุอินทรามามหาปลอะิติมโตุจิติมโตวนามตุจิตสัทนนโวมุธมนาภิกขมงภิกุนังสัมมติมวนังท้าขินาจะติสังวาชายวิรุฬห์สัพสัสสติภูมวโลละังอธิบดีมหาราชิสถิตโอปุตตปิตัสสาวุอินทรามา mà học phá lại thì mà nó tiêm mà và nó tôi rất một tháng mà nói các bạn thì con mà ปชิมจัติสังราชวิรูปภคุภาตินาคานังอธิปติมหาราชสัสิโตผุตปิตาสาวมินามามาละอิทิมตุจุติมตนนวโตยจิสติโนมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมาติมวนังุตาลันจัตติสังราชคุเวรูตวัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชัสิโตุตปิตสาวาินทนามามาละอิทิมตุจติมตนนวโตยสติโนมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมาติมวนังปุิมาทิสังคตตะโสตะิเนนะวิรูละหม มหาราชาสมันตาตโลทิตาตันระมานาอัังสุปวนีกปิวัตเวเตสังมาาวินโอทสาอูวจนิกาสุธามายาเวนโเวนทุยูจวิโตสหจันทนกมสเตโตจักินโนมนโทนิมันโทจะมันโอปามนโยจะเทวสุโตจมติจิตาเตโนจะขนดครวยาชนุสโภอภูมจติโเวะิมสยวัชสาอเตเยจราานจนทภาสหะะชุกิโมธมานาพิกามงพิคุัสัมติมนังอโกลมาสนาคาวิสาาสหะ ตันจกักกะคาบัสตัลลอาคูกยาคาสหยะยาติพิยาโมลังทัตตาลาชาจักอาคูราคาเจสติโนโตเอลวันโนมหานาคโคโซบคาสัมมินติโมนังเนคาลาเทสหะสาหัรัมติทิพาธิชาปะคีวิสุทธิจักคูเวหะยาซาเตวนาปัชะป,ปตาจิตจลาสุปนาอิติตาเทสะนามังอภัยันตธานาคาลาชาัสตรมาสิสุปนารโตเขมามักกาสิปุตโ,ตโตสนาหะเหอวจัจหิอุป,ปะวะกะจตานาคาสุปนารสนามะกังสุป,ปุทงังชิตาบริยาหักเตนะสมุทังอสุตา สิตาพาตโลวาสวัสดิเตอิทิมตโยยัสสิโนกาลกันสาหาสปิจมาอสุลานธะวิคัสสาเวปจิติสุจิติจมหานทโทนมุจิสังสตันจาภลิกุตันังสเพวโรจนามัสกาสนาหิตวาภลิงเตนังลาหูปัตโมกบักขโมสมะยุพานิปัตันเตปิโกนังสมิจิงมนังอภูรเจเทวะปทวีชะเตโชวานุตถะขโมวลุนาวลุนาเทวาสมุทเจยัสสาสหะเมตัคนุนากายิกาอภูเทวาเจสสินโนทัสสิติทัสสะ กายาสเีนันตวันนี้นุ่อิทธิมตุจุติมตัวนะตัวเาสิโนอุษมนาภิคามุงพิุังสมิมานังเวทูจเทวาสาลีจอาสมาจตุเวยมาจะทัสูมณิสาเทวะจะทัคุบุลิตาสุยสูมณิสาเทวะสุยมาคุบุลกิตานักตานิสุบุลิตวาอคุมันทะลวะหักกสชังวาโเสโทสโคปะคาบุลินตโททาเจรกายาสเพนันตนี้นุอิธิมตจุติตวนตัาสิโนุมนาภิามุพิุังสมิมานัง อัาครูสหาครูเทวะสละมขสาิกอริตกาจโลชาจะปุมมาคูพานิพาศโนวะตุลาสหธรมาจะจุตาเเนสกาโซเลยระจุจิอาคูอคูว่สวะเนิโนตัตเจตาตาจาระเปนะสมานโนอิทิมตุจติมตนามตจโนมดธรมนารพิกามุงทุกคนลังสรทิงวานังนสมานามหาสมาามนุษสมนุษย์มาคิถาปรติกาอคูอาคูปโนมโนบรูสิกาอาสาคูหลัโยธิวายจโรหิตวาเศโนปะหละคาคา ัศสิโนทัศเศากายาติผิวนัวิิโนอิทิมตุิิมตุนัมตุจสิโนวราาภิกามุงิกขนัสัมปิมตนังสุขะกะลมะะอุนาอคุเวครสสะหโอทาศยหะะมขะอคุเทวาวิจขนะสะทามตะหะละกาวิสกายทัจสิโนทั้งอาคาปัญโนิยติสาภุสตนะทัศเศทัศิวัสตยทัศเทัศนากาาติิวนัตัวิญิโนทธิมุิทิมตุนัมตนัง เคมียาดุสตาญาณกัตตะกะติจสันตินโนสัมมิตกะลามัสิธาชุตินมัตะอัสวานิมานาตินโนอาภูอาชาภูปลินิมิตาทศเตตัสตะตาคัจาสเพเันตวันิโนอิติมโตุสิธิมตุวินโตุจัสสิโนมุลามนาภิกขณมุขีกุลังสันติมานังชาเตตทเทวานิกายาสภีนานนตวันิโนนามาวะเยนะอาคันยุงเยจันเยสังติตาสหะภูเวชชาติมะเขนโกทัตินลามนาสวังสักเคโมขะตะลังนาคังจังทังวะจังทังวะอสิตาติตังสุภามะปะรัมมตโตจัปปุตตาอิตติมะโสห สันังกุมารโลติโสจัสโุปปคาสมาติมวนังสาสวามะโลกนังมหาปมาติติอุปปปโนจิติตมติมิสมะกายโยยัสสิโสภูตภิสัสถิโสทัศเสถาอิสระอาคุปชีเขวะสวัตติโนเตสัญจะมัทโตอัลคาฮลิโตบริวาลิโตเตจะสเพสินเตเตจะสเพอภิกันเตสินเตเตเวสปามเกเมรัสเสนาภิกามิปัสสะกนะหัสสะปันธิยังเอทหากนะหัสสะปันธัสทะลาคีนาปันธัสทะมัทโว สมรตาปาลีวาเลธามาวุตมิทาโคจินางอิติตหามหาเสนกลาหาเสนอเปสยิปนินาตะละมาทันจะสลังกตวานาเพราวังยัคขะอุวุสกูเมโคทัตายันโตสวิชุโคตัสาสุปจุทาวติสัมปุทโสะยังวัศัตันจะตสพังอภิญญจยะอวากิจวานาเจคูมาตโตมันติยิสธาเทวเกสศเตนรเตเทวราเสนาอภิกตาสีวิลาภิควโวเจจตะมังกรลุงสตวรรษศาสนาวิตาลเคหิปะกามงโลเนสังลุมปิอิจายง สัพเพวิชิตะสังฆามาพยาจิตาเยสาสชโนโมทัติทัสสะหะปุเตหิสาวก้าเตชะเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบุสวดมังคลสุตังอเสวะนาจักพลวะปฏิทานัจากเสวนาปูชาจากปุณิชนียานังอิตามังคะนวตมังปฏิรูปเทสวะโสสจากอุเพกตะปุญญตาอัตตะสัมมาปานิธิจากอิตามังคะนวตมังภามุสัจจาสิปัญจาเวนโยจากสุสิ ิตสุภาสิตาจยาวาจาอิตัมคลัมุตมังมาัตตาปิตุอุปทานังปุตตะทรัสสสะังฆโมอนาคุลาจาขามันตาอิตัมคลัมุตมังทนันจะธรรมเจริยาเจริยาตนากันจะยาตะกานันจะสังฆโมอนาวัชติปันิกามานิอิตัมคลัมุตมังอลาติวิรติปาปะมัชฌานาจะสันติโมอปะมาโทจะธรรมสุอิตัมคลัมุตมังคละโวจะเนวตัตโต จะสันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตมคลมุตตมังกันตีจะโสวะจัตสตาสมะนานจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากันจะจะอตมคลมุตตมังตะโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานะสติกิริยาจะเอตมคลมุตตมังพุทธะโลกะนัมเมหิยตังยสัจนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตมะลมุตตมังเอตาธิสานิกตวานะสัพัทมาคขาปะรมชิตาสัพพัทโทสูตทิงขจันติตันเตยสตัติสังมขระมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังคิดวิถทางอิทังวาฮุลังวาตะเกสุวาญาติรังปนิตังนะโนสมังอธิตตถาคตินะอิทาวิพุทธธรตตังปนิตังอิเตนะสัเจนะสุวติมันตุขยังเวลาคังอมตังปนิตังยะถาคัคาสกามุนิมสมะหิโตนะเตนะ เทเมนาสมาธิกินจิอิทัมปิเทเมนรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติมอนตุยามพุทธเสโสปริวันนียีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสมโวนวิชติอิทัมปิเทเมนรัตนังปณิตังเอเตนะสะเจนะสวัติมอนตุเยปุขลาอัตสังจัตสัทธาจตาริเอตานิยุคานิมอนติเตทะขินัยยาสุขัสสะสัพพะกาเอเตสุทินานิมหาปลานิอิทัมปิสังขีรัตนังปณิตังเอเตนะ สัจเนะสวัสดิ์ที่หุนตุเยสุปัจุตตามนัสสะสัจนะนิกามิโนโคตมาสาสะลามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาราชาพุทธะนิพุติภูตธรรมนาอิทัมปีสังเคตตระตังปณิตังอิเตนะสัจเนะสวัสดิ์ที่หุนตุเข็งังปุลานังระวังรับที่สัมภวังวิรัตติตาติเกผวาสเมเตชนะพิจาอวิรุณหิจันทานิพันิพนติเีราจะทาปยัมปฏิโพอิทัมปีสังเคตตระตังปณิตังอิเตนะสัจเนะสวัสดิ์ที่หุนตุ บทที่13บาบทสวดธรรมบทสารสวัสดาฮาเวชิตังเซยโยยาจายังอิตาลาปชาอตตทันตสะโปสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเท,ทีวทิวะเทวชนะคันทับโพนมาโลสหภุมุนาชิตังอปจัช,ชิตังกเยละตถา,า,าลุปสะทันตุโนพลิสิบบทสวดเกิดปุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะพะควาชานาตาปัสตาอลัลมาตาสัมมาสัมพุเทนะ เอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปลัมมะปารายะมาอิติกิรายะมาปิตะกสัมปะทาเนนะมาสก,กะเหตุมานัยะขะเหนะมาอากาละพริวิตะเกนะมาทิตินิชานะคันติมาภะภะรูปะทายะมาสมะโนโนขลุยะธาตุเมเหนอตนาวะ เทนยัทธะอิเมธามาอคุสละอิเมธามาสวัสดาอิเมธามาวิญญูคาระหิตาอิเมธามาสมัธาสมัธินาอหิตายาจะสุขายะสมวัตติอัะตุเมเหปะชาเหยยาธายาธาตุเมอัตฐนาวะเทนยัธาอิเมธามาคุสละอิเมธามาอนัตอนัตวัชชาอิเมธามาวิชูปะสัทธาอิเมธามาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัะตุเมเหอุปสัมปัชชฌ วิหาเลยยะทาติตาบททิบหาบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตามัปปามายุงฉลูปณีตัสสนสันติตานาเอตังพยังปณีเปคามนโนปุญญานิสยิราทะสุขาวะนะหิอุปนิยติชีวิตตามัปปมายังฉลูปณีตัสสนสันติตานาเอตังพยังปณีเปคามนโนโลกามิสัง ปชะเฮสันติเปโกโยทะกาีนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสสเตตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปปกาโลติปุญญธรรมโอหเวรคติธรรมจเรธรรมโอสุจิโนสุขมาวะหานิติเอสานิสังโซธรรมเมสุจิเนณทุกขติงขชันติธรรมจารสเปสังฆราณิจติยัถาปัญญาปสัตติอัฏฐิพินติตุเขีเอสัมโควิสุธิยา สัพเพสังฆราทุคาติยถา,าปัญญ,ญายะปสติอัฏฐานิพนติทุกเคสเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยถา,าปัญญ,ญายะปสติอัฏฐานิพน,ต,พนติทุกเคสเอสะมะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกปสวรอบปนักขะรคธาลกอปนักขรรคนะเมเกเทุกติยังองหุตกตะกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนักังพาหงเวสลนังยัน ปะภะตานิวานานิจะอาลามะลูกคัดเจตยานิมนุษสาพยะตัดชิตาเนตังโสสรานางังเขมังเนตังสรณนะมุตตะมังเนตังสรณนะมาคขามังสภะทุกขาประมุตจติโยจะพุทธะธรรมจะสังขัญจะสรานางังคะโตจะตาลิอริยาสัจจานิ สมัปัญญายะปัสติทุกครั้งทุกขาสาม,มุติปทา,ทา,ะะาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยะนึ่จะอัตถังขีกังทุกครูปัสมะคามินังเอตังโคสาานหลังเขมังเอตังสาานหมุตตมังเอตังสาานหละมะคมังสัพพะทุกขาปมุตจติบทที่สิบเจ็ด บทสวดพระเทสและกัาณ์คณะอาทิตตังนานาว่าเขาเมยยะนบปฏิกังเคนาสะตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่วหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง จะาตีตมมหินาตังอปตังจะอนาคตังสิงใดลงไปแล้วสินั้ก็เป็นอันไปแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็ยังเป็นอันไม่ถึงปัจจุบนลนจะโยธมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุบังตังวิทามะนุพะรูหะเยก็บุกคลเห็นแท่งเจวาคำปัจจุบันไม่หวงไม่อนแกในธรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงทำเจริญนั้นเนื่องให้ลูกองเธออธิวะกิจจมาตปังโกชัญญามะนังสุเวพึงทำความเพียรเสนาบุนี้แลใครเราจะรู้ความใจในวันพมมมมมมะเหหนนนนนสสัััังงงลตาาาจจุุีียยยกกู้้ิิแว ทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาหรัตนะมันทิตังตังเวพะเิกรโตติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีกุสงบจงเนียบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขานทางกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีกาตีนั้นจะเดินเลิกงานอย่างนี้แล บทที่18บทสวดอภินับ <full message. S 1> ัตเวีคณะประธานพระราธมมงคีคณะนักอจิโตเรามีความเก็บเป็นธรรมดาจะล่มพ้นความเก็บไปไม่ได้พยาธิธรรมมงคีพยาธิอนัตจิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้วันนั้นเรามงคีวันนันาอนักจิโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่มพ้นความตายไปไม่ได้สเปหิเมปิยะหิมันาปิหินนนาปูวินาปูวูเราจะระบเงินคงเง้นต่างๆเพาว่าเราจะล้องพราะว่าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามะสะกองผีกามะทายาโทกามะโยนิกามะพันธุกามะปฏิสระโนเรามีกรรมแห่งตัวมีกรรมแห่งพุ่งให้บนมีกรรมเห่นิงเกินมีกรรมเห่งพุทธิ迦มีกรรมเห่งที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกฤษซ่ามีกรลนังวาปะปะกังวัสสะหายาโทวิซามีเราทำการนั้นใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าจะต้องได้รับผลของการนั้นสืบไปเอวังอามิ์เอฟเฟนังบัจเวคิตะพังเราทำลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวกเทวตาอุโยชาคานา สุขปัตตาจเนิสุขาปัญจบัตตาจนิพยาสุขปัตตาจเนี๊ยสุขาหงตุสเปย์ปิปันนิโนอิตาวัตเจ้าเมหิสัมัตังปุญญาสัมปัสังสเปย์เทวานุโมนันตุสัพสะสัมปติธิยาทานังตะทานตุสทายะสีลังละคัณตุสัปทานพมนาภิรตตาหนตุขาจันตุเทวตาสตาสเปย์พุทธาวาลปัตตาปเจกนันเจยังพลังอหังานันตัตเจชนะละขังบรมิสัพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาขันธายังันธามยังปฏิทานาคาโยะรามาซี ยาเทวตา,า,าสันติวิหารวาวศนีตเป lei, ีคเลโบติคะเลตัยหิงตัยหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุปุจิตาสิทิงกะโลนเตะวิหารมันท,ทะเลเทลาจะมัชานาวกาเตะนวกาจะพิคโคสาระมิกาธนะบัติอุปสิกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสป,ปาณภูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาผู้ชามเยปิจะจะอัตถสังภาวะสังเสชะาตาอัตถโอ ปรปาติการิยานิการธรรมวรังมุติยเตสเปปิทุขสสะคโลนตุสังขยังสัตตุกิลังสตังโมธรรมธทราจบุคละสังโฆวันตุสมะโคะอัธายะจะหิตายะจะอัมเหียะอัมเหะละคตุสัตธโมอสเปปิธรรมจาริโนวะทินสัมปาปุเยยามะธรรมีอริยปเวทิเตหัที่ยี่สิบเอ็ดหัวสวดสภาพปฏิธานคัณา ท่านธรรมนังปฏิทาคาโยธรรมนามาเสปัญจญสิธานิกตสัสย,ยานันญานิตานิเมเตสันจะภาคิโนโนหันตุสตานันตาประมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หั่งมาตาปิตาทะโยทยโยทิธาเมจาปะยาะทิธาวาอันเยมชัตตวนิโนสตาติดทันติโลกะสังมิงติภูมาจตุโยนิกาปเจก,กะวุจตุ โวกาลาสังสลันตาพระวาพระเวยาตยาเอยาตังเยปฏิทานนามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะจะานัานติเทว,วาเตสรนิเวทยุมมายาธินานะปุญญานังอนุโมทนาให้ถูกมาให้ตุนาสเพสตาสทาหุนตุเอเวลาสุขชีวิโนเขมปรปทันจปะปะโพนตุ ตสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ห้องเทียอยู่ในผูน้อยและผู้ใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด่าสัตว์เราใดก็ไม่ทราบกันให้่วนบุญของข้าเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึง,จงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นข้อเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวยอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงอันทางอานเสียง,งเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอัตทาิ์และอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพของการอและอันในสองแห่งการบูชาพระเจ้าใด้วยการศรัทธบทสมบูรณพระสูตรปฏิบัติและประกาศเหล่านี้ขอวางสุสวรรค์ดีจงเกินมีเกีข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีมารดาและภรรยาขอให้คนจากทุกไปทั้งปวงเจริญรน่งทั้งโลกและทางธรรมขวัญไปเทวดาลบทสมบูรณ์นานในการสรัทธาบุญและธรรมเหล่านี้มโนอนุโมทนาและบทอนริมพรให้เกีข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาและวัตถุมงคลพระกริ้งพระฤทธิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งทธิ์และคำมงคลในคาชัะต่า,า,างๆจนสำเร็จสิ้นทุกการธ์ธ